พี่น้อง FC โอ้ คอมเมนต์มาหลายพี่น้อง ว่าอยากได้แนวทางรัฐบาลไทย งวดประจำวันที่ 1 ตุลาคม 2567 เลข ขอเพิ่นมา <laughs> โอ้ เขาส่งมาให้เจ๊เอี้ยงพี่น้อง เขาส่งมาให้เจ๊เอี้ยง แต่ว่าชุดนี้เจ๊เอี้ยงคัดกรองแล้ว เพราะว่างวดที่ผ่านมาเข้า งวดนี้เราเลยอยากลงฝากไว้เป็นแนวทางหาโชคหาหมานสำหรับครับพี่น้อง FC ทุกท่านเนาะ รูปแบบแนวทางสิออกมาลักษณะแนวใด แอดเองก็สินำพาแฟนคลับแฟนช่อง เข้าไปหาเจ๊เอี้ยง หลายผู้หลายคนคิดฮอดหลายพี่น้อง ไปบอกไปจ๋ากับเจ๊เอี้ยงเพิ่นเบิ่งว่าตัวเลขแนวทางชุดนี้เพิ่นได้มาจังใดพี่น้อง FC ทุกท่าน คือแม่นคักแม่นแน่แท้ สูสีกับเลขมีที่มาพุ่นเด้พี่น้อง สูสีกันเด้ เพราะว่าแนวทางเขาเข้ามาโดนแล้วว่าซั่นแล้วว่า วันนี้มาลุ้นกัน เข้าไปบอกไปจ๋ากับเจ๊เอี้ยงครับพี่น้อง FC ทุกท่าน ก่อนจะชมคลิปนี้ อย่าลืมฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้ทั้งช่องเจ๊เอี้ยงชาแนล แล้วก็อาจารย์แหล่น้ำครับพี่น้องครับ ไป เข้าไปบอกไปจ๋ากับเจ๊เอี้ยงครับ ครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับ
สวัสดีค่ะ เฮาก็นำรัฐบาลเลยเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามื้ออื่นเฮาก็จะบ่ว่าง <laughs> มื้ออื่นเฮาก็จะค้าตำลาวค่ะ
ตำลาวมื้ออื่นติ
นี่เฮาก็ต้องเร่งลงรัฐบาลในนิดนึงค่ะ
ว่างบ่ได้
รัฐบาลของงวดวันที่ 1 ตุลา 2567 ค่ะ คลิปนี้
เออ
จะเป็นเลขของขอเพิ่นมาค่ะท่านผู้ชม
อ้าว คือว่านั่นน่ะ
ขอเพิ่นมา <laughs> แอดตั้งชื่อเองค่ะท่านผู้ชม แอดตั้งชื่อเอง
เออ
ขอเพิ่นมา คือเพิ่นให้มา แล้วมันมาแต่งวดก่อนค่ะท่านผู้ชม มาแต่งวดก่อน แต่ว่าแอดเพิ่นให้เอามาชนกัน เพิ่นเบิ่งในโทรนี่แหละค่ะ เบิ่งในคลิปนี่แหละค่ะท่านผู้ชม
เออ เออ
FC ที่เบิ่งในนี่แหละ
เออ
และเพิ่นมีเลขของเพิ่น
เออ
คือเพิ่นเอามานำอีกของคนหนึ่งค่ะท่านผู้ชม เพิ่นเอามาจับชนของเซียนหนองบัวลำภู
จับชนกัน
แม่น นี่งวดก่อนเด้อค่ะ
เออ
นี่งวดก่อน
ชนกับตัวนี้เหรอเจ๊
มีสี่หางค่ะท่านผู้ชม
เออ
มีสี่หางเหมือนนี่เลยนะคะท่านผู้ชม
เออ
เราก็เลย เราชนกันมาตั้งแต่งวดที่ออก 28
อ๋อ
ชนกันมา ชนกันมา งวดที่ผ่านมาเราก็เลยโทรมา โทรมาเอามาให้ค่ะท่านผู้ชม ว่าเลขชุดของนำเรานี่ กับเซียนหนองบัวลำภูนี่ เอามาชนกันตัวใดมันออกตัวนั้น แล้วว่า แล้วบอกค่ะท่านผู้ชม งวดก่อนเอาก็เลยเฮ็ดเอาว่าขึ้นเบิ่งค่ะท่านผู้ชม ของเรา ของงวดก่อนของเลขขอเพิ่นมานี่มีที่ 60 62 70 72
อ๋อ
ก็มาชนกันที่ 62 ค่ะท่านผู้ชม
เออ
มาชนกันที่ 62 เนี่ย
อ๋อ
ออกที่ 62 แต่ว่าเพิ่นผู้คนเห็นนี่เพิ่นไปหยิบลอตเตอรี่บักหลายเลยล่ะค่ะท่านผู้ชม แต่ว่ามันไปบนงวดที่ผ่านมา
ที่ว่าลอตเตอรี่ 50 ใบมัน
แม่น <laughs> ก็คือไปบนแต่ว่าถ้าบนถ้าบ่ได้รางวัลที่หนึ่ง
เออ
<laughs> คันบ่ถึงรางวัลที่หนึ่งค่ะท่านผู้ชม
งวดมาหันนี่ 62 นี่
แม่น ชนกันที่ 62
ลอตเตอรี่ 50 ใบนี่ว่าบางหันพี่น้อง FC แล้วบ่เป็น
โอ้ย เราโทรมาจนสบอยแล้วว่าเป็นจังไดแล้วว่า แต่ว่างวดนี้แอดก็เลย ตั้งชื่อว่าขอเพิ่นมาอีกค่ะท่านผู้ชมขอเพิ่นมาก็คือเราโทรมาให้
อืม
เราโทรมาให้แล้วค่ะท่านผู้ชมมีสี่หางคือเก่า เราก็ว่าให้เอาไปชนกับของเซียนหนองบัวลำพู
ชนที่เราอีก
มีตัวชนอยู่ค่ะตัวหนึ่งคือเก่าค่ะท่านผู้ชม
อ๋อ
มีชนกันตัวหนึ่ง แล้วมาตั้งแต่28มาบางงวดก็สิชนอยู่สองตัว
เออ
สำหรับของเซียนหนองบัวลำพูกับของเซียนหนองบัวลำพูค่ะท่านผู้ชม
แสดงว่าสองอาจารย์นี่ชนกันได้
ชนกันเรามองเองนะคะท่านผู้ชมเรามองเองเราเบิ่งในคลิปนี่แหละ เราก็มองของเซียนหนองบัวลำพูแล้วก็ไปมองของที่เราเอามา
เออ
คือเลขที่เราเอามาเนี่ย
อืม
เลขขอเพิ่นมาเนี่ย เราสังเกตเบิ่งว่ามันชนกันตัวใดมันมาตัวนั้น
อ๋อ
เราก็เลยโทรมาหาแอดว่า
เออ
เจ๊เอี้ยง ตั้งงวดก่อนมาเลยค่ะท่านโทรมานะว่าของเราน่ะมีสี่ตัวคือกันมีสี่หางคือกันไปชนกับน้องลำของเซียนหนองบัวลำพูลองเบิง
เออ
เพราะว่าเราเฮ็ดลองเบิงแล้ว มันชนกันตัวใดน่ะมันมาตัวนั้น
อ๋อ
แสดงว่าเพิ่นสิมาสายเดียวกันแบบนี้ค่ะแบบว่าสูตรสิคล้ายๆกัน
ก็เลยฝากเป็นแนวทาง
เราก็เลยฝากมาเป็นแนวทางก็เลยเป็นที่มาของเลขขอเพิ่นมาค่ะ
ไอ้ยะฟังจะซื้อพี่น้อง
เอาเจ้าคอยบ่คือหมู่
เออ
เพราะว่าเซียนหนองบัวลำพูเป็นเลขแอดตั้งชื่อให้เป็นเลขนี้ที่มาแล้วเนาะ
เออ
มีที่มา อันนี้ขอเพิ่นมาค่ะท่านผู้ชมขอเพิ่นมา
เซียน
แม่นอ่ะมาเบิ่งตัวเลขกันว่าสิชนกันตัวใดเนาะค่ะเนาะ
เขาจะเอิ้นเซียนหลายมันก็สิสับสนเนาะ
แม่น
เอาซื้อง่าย
อันนี้เจ้าคอยบ่มีผู้เว้านำค่ะ
ๆอ๋อ
เจ้าคอยบ่มีผู้ว่านำ
อ๋อ
สำหรับเลขขอเพิ่นมาค่ะท่านผู้ชม
อ่ะ
นี่ค่ะท่านผู้ชม
ดูตัวเลขแนวทางครับพี่น้อง FC ครับ
ประกาศก่อน
ให้เจ๊เอี้ยงคิดอธิบาย
เลขขอเพิ่นมาบ่ค่ะ
เออ
เรามาเนี่ยค่ะมีสี่หางเอางวดนี้ก็มีที่เท่าใดก็ได้แอด
ฮะ
มีตัวใดก็
มี 90 80 84 และ 94 ครับพี่น้อง FC สี่คู่โคโล
สี่คู่โคโลมันตรงกับของเซียนหนองบัวลำพูตัวใดงวดนะ
ไม่ชนหนองบัวลำพู
เซียนหนองบัวลำพูอันนี้เบิ่งนะค่ะเนี่ยของเก่าค่ะเนี่ย
เออ
งวดเก่าค่ะงวดที่ผ่านมา
งวดที่ผ่านมา 60 62 70 72 ชนที่ 62 ออก 62
งวดนี้ชนกับของเซียนหนองบัวลำพูอยู่ตัวหนึ่งคือกันค่ะท่านผู้ชมอ่ะอันนี้เซียนหนองบัวลำพูงวดนี้เนาะ
เออ
อ่ะเบิ่งค่ะท่านผู้ชม
ชนอยู่ 84 พี่น้อง
แม่นบ่
เออ
แอดกับวัน84และแอดเลยวงกลมไปที่84ค่ะท่านผู้ชม
ชนอยู่ 84
ชนกันที่84ค่ะ
สองสูตรชนกัน
สองจุดชนกัน
ได้ที่ 84
แมน
ชนจะได้ออกเท่านั้น
ตามที่เรามองมาค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าเราเอาไปชนกับของเราประจำตั้งแต่งวด28มา
อืม
งวดที่ออก28
เจียงเอาลงก่อนเออจะบังหนาเจ๊เอียงเขาจะไม่เห็นหนาเจ้า
เนี่ยค่ะงวดที่ผ่านมาเห็นบ่อันตัวนี้ของอันนี้งวดเก่าของเซียนหนองบัวลำพู
เออ
อันนี้งวดเก่าของเลขขอมาค่ะท่านผู้ชมเห็นบ่
ข้างล่างนะพี่น้องเด้อข้างล่างเด้อ
ตัวน้อยๆนะคะ
60 62 70 72 ชนที่ 62 ออก 62 พี่น้อง
แมน
โอ้
มันชนกันที่62ค่ะงวดนี้เราก็เลยว่าไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เด้อเจ๊เอี้ยงแล้วว่า
เออ
แต่ว่ารอบบางหันมันไปออกบนค่ะท่านผู้ชมไปออกบน
อืม
เราก็เลยไปได้บ่ได้ลอตเตอรี่
อืม
เราก็โทรมาห้องแล้วว่าอ้าวซื้อถือ62ไปยังคือบ่ได้รางวัลที่หนึ่งแล้วว่า
ซื้อตั้ง50ใบอยู่เนาะ
ตั้ง50ใบค่ะท่านผู้ชม
โอ้
แล้วที่สรุป <laughs> เลขนี่เราเอามาแตะใส่เขาบ่รู้ค่ะท่านผู้ชม
เออ
เราเอามาแตะใส่บ่รู้
แต่ว่าเขาก็เรียกขอเรามาให้กันล่ะพี่น้อง
เพราะว่าเรายินดีให้เขาเด้
เออ
เรายินดีที่จะมาแบ่งปันเขา
โทรมาเป็นให้เจ๊เอียงเป็นสะพานบุญให้
แมนค่ะแมนค่ะ มีสี่หางคือกันค่ะท่านผู้ชม
เออ
มีสี่หาง แต่ว่าส่วนมากแล้วเราก็ไปซื้อเราก็ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ของเราคือกันค่ะท่านผู้ชมสี่ตัว
อืม
แต่ว่าส่วนไปเน้นของเราก็คือ ตัวที่ชนกับของเซียนหนองบัวลำพู
เน้นอยู่หันเลยเจ๊
แมนกับเซียนหนองบัวลำพูคือเลขมีที่มา
อืมมันฝากมาให้เจ๊เอียงเป็นสะพานบุญให้พี่น้อง FC
แมนเป็นสะพานบุญก็จังเรามองไปหลายงวดแล้วค่ะ เราได้หลายงวดแล้วตั้งแต่งวด28
เออ
งวดล่าง28แล้วก็มา14บอกมาแมนเลยเนาะ28แล้ว
28แล้วมา06
นั่นแหละค่ะ ที่ออกของเพิ่นน่ะมาหลุดของเพิ่นมาหลุดตั้งแต่
94มาหรือยังไงงวดนั้นเนาะ
งวดอัน
สัญจร
สัญจรงวดสัญจรน่ะของเราบ่หลุดเด้อค่ะ
ของเราบุรุษใช่ไหม
แมนของเราบ่หลุด แต่ว่าของเลขนี้ที่มาเลขเจ๊นหนองบัวลำพูหลุด
อ๋ออ๋อพี่น้อง
สี่หางคือกันค่ะท่านผู้ชม
ฝากไปเป็นแนวทาง
แมนฝากไว้เป็นแนวทาง
เจ๊เอียงเป็นสะพานบุญให้
แมน
เป็นสื่อกลางให้
ค่ะ
ทั้งช่องก็เสนอเป็นเพียงแค่สื่อกลางพี่น้อง FC ทุกท่านรูปแบบแนวทางเพิ่นให้มาเจ๊เอียงขอเพิ่นมาว่าซั่นแล้วว่าเจ๊เอียงมาตั้งชื่อเองว่าซั่น
ค่ะ ค่ะ อันแอดบ่ได้ขอเพิ่นมาเด้อค่ะ แต่ว่าเราตัวเราน่ะไปขอเพิ่นมา
เออ
ไปขอเพิ่นมาก็เลยแอดก็เลยตั้งชื่อว่า
เอาชื่อง่ายๆจำง่าย
จำง่ายๆบ่ต้องไปซื้อไผค่ะ
ๆแล้วจะ FC โทรมาขอกับพ่อได้บอกง่ายๆจังซี่นะบ่ต้องไปหาเซียนนั่นเซียนนี่จังซี่นะพี่น้อง
เลขขอเพิ่นมาค่ะท่านผู้ชม
ตั้งชื่อให้ง่ายๆเป็นสะพานบุญให้พี่น้อง
ชนกันที่84ค่ะบ่รู้ว่าจะมาหรือบ่มา
ฝากไว้เป็นแนวทางเนาะ
แม่นถ้า62มาหันก็บ่สวยเนาะมาชนกันมายังออก62อยู่ที่จริงงวดที่ผ่านมาแอดบ่ได้มองที่62เด้
เออ
แอดมองไปที่94คนเดียวโอ้ยงามหลาย
เรื่องงามเลยบ่ออกพี่น้อง FC
แต่บ่ออก
อ่ะฝากไว้เป็นแนวทางครับพี่น้อง FC ให้เจ๊ยังยกให้เบิ่งอีกทีนึงครับพี่น้องแคปหน้าจอครับพี่น้อง FC รูปแบบแนวทาง รูปแบบแนวทางจะมี 90 80 แล้วก็ 84 94 ครับพี่น้อง FC ทุกท่านซี่คู่โคโลพี่น้อง FC
ค่ะ
ฝากไว้เป็นแนวทางห้าโชคห้าหมาน
ค่ะ
เป็นดอกว่าพี่น้อง FC
เพื่อมีผู้ชอบ
เออ
เพื่อมีผู้ถูกอกถูกใจก็ไปหยิบจับค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าแอดการนำเสนอเป็นแนวทางคือกันค่ะท่านผู้ชม
อ่ะ ขอบคุณขอบคุณเจ๊เอียงครับพี่น้องเป็นสื่อกลางสะพานบุญให้
ค่ะ ค่ะ
FC ฝากไว้เป็นแนวทาง ชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ เป็นกำลังใจให้ทางทีมงานครับ แชร์ออกไปหลายๆ พี่น้อง ซอยกัน สวัสดีครับ
ค่ะ